ครับนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีผู้เจริญทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับเรามาแปลหน้าที่หกสิบสามต่อ ซึ่งก็เหลืออีกนิดหน่อย ในการแปลธรรมบทภาคสี่เนี่ยจะเป็นประโยคเก่งครับ ก็คือคัดเอาบางประโยคมาไม่ได้หมดทั้งเล่มของภาคสี่ แต่ในภาคต่อๆไป เกือบหมดทั้งเล่มนะครับความหนานี่ ค่อนข้างจะหนาครับ ตอนนี้ก็เตรียมไปแล้วประมาณเกือบสี่ร้อยหน้าครับภาคหนึ่งที่เตรียมไว้ แต่ก็ยังเช็ครายละเอียดต่างๆอยู่คิดว่า ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ ธรรมบทภาคหนึ่งต่อไปเนี่ยจะแปลภาคหนึ่งนะครับ ภาคหนึ่งทั้งภาค สำหรับวันนี้นะครับหน้าที่หกสิบสาม ก็ใน ประโยคเก่งตรงนี้ เป็นเก่งที่มีความยาก ศัพท์ยาก เพราะฉะนั้นนี่ เราผู้แปลเองให้นึกถึงภาพตามความเป็นจริง ตอนนี้เป็นตอนที่ภรรยาของเศรษฐีนะฮะ ภรรยาของเศรษฐีเนี่ย สั่งให้ คนใช้ นำเอา สั่งให้คนใช้เนี่ยนำเอาขวดบรรจุเนยใส สัปปิกรันดกะ นะขวดที่บรรจุ เนยใส ก็คือแบ่งนั่นแหละนะครับถ้าที่ภาชนังก็ภาชนะนมส้มกตุกังก็คือเครื่องเคียงของเผ็ดร้อน สุทธาสาลิตันดุละนาลิงทนานของข้าวสารแห่งข้าวสาลีที่หมดจด อันนี้ก็คือถ้าเป็น บ้านเราก็จะเป็น ข้าวหอมมะลิ อย่างดีครับอย่างดีมากๆอาจจะเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ นะก็ได้นะฮะ คือเศรษฐีอ่ะเขา รับประทานอาหารดีๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ภริยาของเศรษฐี ก็เลยสั่งคนให้แบ่งนะสั่งให้แบ่งแบ่งเนยใสใส่ขวด แบ่งนมส้ม ใส่ในภาชนะ เอาเครื่องเคียง ไว้ประกอบอาหารแล้วก็เอาข้าวสารให้อย่างละชุดอย่างละชุดอย่างละชุด แล้วก็มอบให้แก่ภริยาของ นายมหาทุกตะ อย่างนั้นพอกลับไปบ้านแล้วเนี่ยนวะตันดุละนาลิโย ชายปฏิกาคือ เมียและผัว นายมหาทุกตะและภริยาเนี่ยได้มีข้าวสารทั้งหมดถึงเก้าทนาน นะถึงเก้าทนาน เสร็จแล้วทั้งสองผัวเมียนั้นก็ตุถะหัตถาครับ ก็คือสบายใจแล้วเบาใจแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไทยธรรม ที่จะถวาย แก่พระสงฆ์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีพร้อมแล้ว สังเกตดูคำว่าไทยธรรมครับคำนี้เป็นคำโบราณนะฮะ เป็นคำที่ใช้มาตั้งแต่เบื้องต้น ปัจจุบันนี้นะครับเวลาเราถวายของแก่พระสงฆ์เนี่ยเราจะเรียกว่าไทยทาน เรียกว่าไทยทานคือสิ่งของ ที่จะพึงให้ แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าไทยธรรมครับ ไทยธรรมตัวนี้ไม่ใช่เป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะฮะ แต่มันก็คือ วัตถุสิ่งของที่จะถวายแก่พระสงฆ์นั่นเอง ปัจจุบันใช้คำว่าไทยทานบ้างใช้คำว่าสังฆทานบ้างใช้คำว่าจตุปัจจัยบ้างเอามาแทนคำนี้ซึ่งเป็นคำดั้งเดิม อันนี้คือคำดั้งเดิมนะครับที่มีมาก่อนแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า ไทยธรรมที่จะถวายแด่พระสงฆ์ครับ เมื่อ ทั้งสองสามีภรรยา ได้เบาใจเรียบร้อยแล้วก็ ปาโตวะอุทหิงสุ วันที่ จะได้นิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้าน ปาโตวะคือลุกตื่นแต่เช้ามืดเพื่อที่จะมา ปรุงอาหารประกอบอาหารถวายนะครับ ก็เรื่องเล่าเนี่ยมันจบตรงนี้นะฮะที่ผมเล่าให้ฟัง ต่อไปก็จะแปลให้ฟังนะครับ แปลให้ฟังปณะก็เศรษฐีภริยาอันว่าภริยาของเศรษฐี ในประโยคนี้นะฮะไม่มีกิริยาในระหว่างสังเกตดูว่า กิริยาคุมผ้าคือทาเปสิ นะครับและทาเปสิเนี่ยเห็นนาเปอยู่ข้างในแบบนี้ ฉะนั้น เวลาเราแปลหนังสือนะครับจะต้องสังเกต แม้ว่ามันจะไม่มีนามที่จะต้องขึ้นมาโดยมากแบบนี้มันไม่ค่อยมีขึ้นอยู่แล้วครับ ซึ่งเราก็จะต้องขึ้นมาเองเอาเป็นนามทั่วไปก็คือปุคลังยังบุคคล เอาแล้วภาษามันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เอา เอาละ ตัวแป้นค้าง บุคลังยังบุคคลนะครับทาเปสิ ให้ให้แล้ว ทีนี้พอมาถึงประโยคนี้นะฮะพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมให้ท่านสังเกตดูนะครับ สังเกตดูสี่ศัพท์ นี่เขาเรียกว่ารวบจะสี่ศัพท์ครับ เนี่ยรวบจะสี่ตัว แล้วการรวบจะนั้นเนี่ย นาม เป็นวิภัตติอะไร ไอตัวที่รวบจะด้วยกันมันต้องเป็นวิภัตตินั้นทั้งหมด ปฐมาก็ต้องปฐมาด้วยกัน ทุติยาก็ต้องทุติยาด้วยกัน ตติยาก็ต้องตติยาด้วยกันจตุถีก็เหมือนกันครับ สังเกตจากประโยคนี้เราจะเห็นว่า เขารวบจะ รวบศัพท์ทุติยาวิภัตติที่เป็นทุติยาวิภัตตินะครับรวบจะด้วยศัพท์ที่เป็นทุติยาวิภัตตินะก็คือตัวนี้ฮะ สัปปิการันดกังจะเอวะ ทะทิ ภาชนัง สงสัยเนี่ยจะได้เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่จริงนะ ทะทิภาชนังจะ แล้วก็ มันไม่ไปแล้ว กาตุ กาตุ กันดังจะนะฮะแล้วตัวสุดท้ายสุทธะตันดุละนาลิงนะครับเป็นนาลิงครับนาลิงจะ คือการรวบจะที่ผมอธิบายไว้เมื่อวันก่อนมันมีรวบหลายรูปแบบมาก หนึ่งในจำนวนรูปแบบเหล่านั้นคือการวางจะศัพท์ไว้เป็นตัวสุดท้ายของศัพท์ที่ตัวมันเองรวบ นะฮะตัวนี้คือวางเป็นตัวสุดท้ายเพราะรวบศัพท์เดียวศัพท์เดียวศัพท์เดียวเขาก็เลยวางเป็นตัวสุดท้าย ยังไม่พอนะฮะเนื่องจากว่าเวลารวบแล้วสามารถเอามาสนธิกันก็ได้ สามารถเอามาแยกกันก็ได้ ซึ่ง คนที่เขาแต่งหนังสือนี่ เพื่อให้เกิดความสวยงามของหนังสือ ก็เลยเอามาสนธิกัน อย่างเช่นสัปปิกรันดกันจะ เรียกว่าแปลง นิกหิตเป็นพยัญชนะที่สุดวรรค อ่าเป็นพยัญชนะที่สุดวรรคนะครับอันนี้แปลงนิกหิตเป็นพยัญชนะที่สุดวรรค จอจานเป็นจะวรรคจะฉะชะชะยะ อันนี้คือดูที่จอจานเป็นหลัก นะ แล้วก็ตัวอื่นก็เหมือนกันครับเป็นยอหญิงหมดเลยก็สังเกตนิดนึงครับให้ให้การสังเกตนิดนึง ต่อไปนะครับ เวลาเราแปลศัพท์ที่รวบจะนั้น ให้แปลมาจากศัพท์จะตัวแรกเลยครับชุดแรกชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ แต่บังเอิญว่า ตรงนี้ครับ บังเอิญว่าตรงนี้มันมีเอกังมาห้อยอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งบางที นะครับ ผมพิมพ์ พิมพ์ไม่ขึ้นเลยฮะ อ่าก็เป็นเอกังนะครับ อ่าเอกังขึ้นเอกังมาหมดทุกตัวเลยตรงนี้ ขึ้นมาเพื่อเป็นการเรียนแบบตัวหน้าครับก็คือเอกังหมด เนี่ยที่ผมเว้นเอาไว้เพราะว่าให้รู้ว่ามันมันเป็นการเรียนแบบกันดังนั้นเนี่ยแปลทุกตัวตรงนี้ท่านไม่ต้องคำนึงอะไรเลยครับ ถ้านึกถึงว่าภรรยาของเศรษฐี เอาขวดเนยใสเอาภาชนะนมส้มเอาของเผ็ดร้อนหรือเครื่องเคียง เอาขนานข้าวสารข้าวสาลีหนึ่งขนาน แต่ละอย่างแต่ละอย่างก็คือเพียงแค่ขวดเดียวภาชนะเดียวกองเดียว ถุงเดียว ดังนั้นจึงขึ้นเป็นเอกังมาทั้งหมดเป็นการเรียนแบบ ตัวคำหน้าฮะ ถ้า เกิดว่าเราไม่ขึ้นเอกังตั้งแต่ท่าที่เอกังท่าที่ภาชนังมาเนี่ยถ้าเราไม่ขึ้นนี้มาไม่ขึ้นนี้มาไม่ขึ้นนี้มา จะเสียคะแนนไหมไม่เสียนะ ไม่เสียแต่ต้องขึ้นมา ถ้าไม่มี จุดที่เราทำผิดเขาก็ มาเก็บคะแนนตรงนี้แต่ถ้าผิดเยอะแล้วเขาก็มองผ่านไป นะที่สำคัญก็คือแปลศัพท์ให้ออกนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้ท่านแปลออกได้อย่างไรนะ ตัวแรกครับสัปปิกรันดกัง ซึ่งขวดนะฮะซึ่งขวด อันเต็มแล้ว ด้วยเนยใส นะสัปปิกรันดกังจะเอวะ ซึ่งขวดอันเต็มแล้วด้วยเนยใสขวดหนึ่ง ด้วยนั่นเทียวเอกังทะทิภาชนังจะ ซึ่งภาชนะอันเต็มแล้วด้วยน้ำส้ม ภาชนะหนึ่งด้วย เอกังกตุกะพันดังจะ เอกังกตุกะพันดังจะ ซึ่งของเผ็ดร้อน ชุดหนึ่งด้วย แล้วก็เอกังสุทธาสาลิตันดุละนาลิงซึ่งทนานแห่งข้าวสาลี อันหมดจด แล้ว ด้วย แล้วก็ อัสสะเศษ อัสสะกุมภะ อัสสะมหาทุกขตะภริยายะ แก่ภริยาของ นายมหาทุกขตะนั้น อันนี้แถวเดียวนะทาเปสิ ศัพท์ยากก็เลยอธิบายยาวนิดหนึ่ง ต่อไปครับอิติอุพินัง จบประโยคที่อเหสุงนะครับ จบประโยคที่อเหสุง ประธานคือตันดุละนาริโย อันว่าทนานแห่งข้าวสาลีทั้งหลาย นวะเก้า เตสัง เตสังดูเหมือนว่าผมจะขึ้นชายปฏิกานังครับ แต่ทีนี้ว่า เวลาเรา แปลจริงๆมันอาจจะจำไม่ได้ครับนอกจากชายปฏิกานังแล้ว ขึ้นตัวนี้มาแทนครับ ชนานัง ขึ้นชนานังมาแทนนะฮะ ของชนทั้งหลายแม้ทั้งสอง อเหสุงได้มีแล้วอิติด้วยประการชนี้ อิติตัวนี้ก็ด้วยประการชนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นอันสรุปเป็นการสรุปแล้วเต ตัวนี้ให้ระวังนิดนึงครับคำว่าเตตัวนี้เพราะอะไรเพราะคำว่าอุพินัง ขึ้นอะไรมาเตก็ต้องขึ้นอันนั้น อย่าไปโลดโผน อุพินังขึ้นชายปฏิกานัง เตตัวนี้ก็ต้องเป็นชายปฏิกาแปลว่าอันว่าเมียและผัว ชายปฏิกาโอ้ย ขออภัยชายปฏิกาครับเตชายปฏิกาอันว่าเมียและผัวทั้งหลาย เหล่านั้น หรือจะขึ้นชนามาก็ได้ ถ้าข้างบนเป็นชายปฏิกาข้างล่างก็ต้องเป็นชายปฏิกาแต่ถ้าข้างบนเป็นชนานางข้างล่างก็ต้องเป็นชนานาง อันว่าเมียและผัว ทั้งหลาย เหล่านั้นแล้วใช้ตัวนี้แหละฮะเป็นตัวเปิด เพราะว่าไอตัวกิริยามันสอดคล้องแล้วตุถะแปลว่ายินดีหัตถะแปลว่าร่าเริงผ่านมาแล้วครับศัพท์นี้ ผู้ยินดีแล้วและร่าเริง แล้ว นะผู้ยินดีแล้วและร่าเริงแล้วอิติว่ามาในประโยคในประโยคนี้เป็นประโยคกินปอครับประโยคที่เสียคะแนนเยอะ ไทยธรรมโมอันว่าไทยธรรมโนอันเราทั้งหลาย โนอันเราทั้งหลายลัทโทได้แล้ว ประโยคยากแล้วก็แปลผิดไม่ได้นะครับประโยคนี้คือประโยคกรรมวาจกนะฮะ อิติดังนี้อุตหิสุลุกขึ้นแล้วปาโตว่าแต่เช้าเทียว นะก็สามแถวสามแถวกว่านิดๆให้จบไว้ในตอนนี้มีท่านไหนสงสัยไหมครับ อ่าสงสัยถามได้ครับตอนนี้เดี๋ยวจะได้ขึ้นตอนใหม่ไปเลย
อนุญาตครับแล้วแถวสุดท้ายนี่ต้องขึ้นหุตวาไหมเห็นอาจารย์วงเล็บคำว่าเป็นด้วยครับ
ตรงไหนครับ
ตรงไอ้ตรงหน้าซ้ายมือครับ
อยู่ที่เราครับ คือไอ้ตรงที่แปลว่าหุตวาหรือแปลว่าเป็นได้เนี่ย แสดงว่ามันแปลเป็นวิเศษณะได้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่แปลว่าเป็น นะฮะถ้าเราไม่แปลว่าเป็นเราก็ไม่ต้องขึ้น เป็นผู้ยินดีแล้ว และร่าเริงแล้ว อิติว่า ดังนั้นถ้าเราแปลว่าเป็นตัวนี้ก็ต้องแปลว่าเป็น แต่ถ้าเราแปลว่าผู้ยินดีแล้ว และร่าเริงแล้วอิติว่า อ่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องขึ้นว่าเป็นนะครับแต่ตัวที่ขึ้นว่าเป็นเนี่ย มันก็สำคัญอยู่นิดนึงครับตรงนี้ตรงที่ มันต้องแปลอิติดังนี้ก่อน จบเป็นผู้ยินดีแล้วและร่าเริงแล้ว แล้วก็เป็นผู้ยินดีแล้วและร่าเริงแล้วอิติว่า อันว่าไทยธรรมอันเราทั้งหลายได้แล้วอิติดังนี้แล้วค่อยมาแปลหุตวานะครับถ้าแปลว่าเป็น ฉะนั้นผมจึงมองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะแปลแบบนี้ เราแปลเป็นวิเศษณะง่ายกว่าเยอะครับ อ่าขอบคุณมากครับมีท่านใดจะถามอีกไหมครับ อ่าไม่มีก็ อ่าตอนนี้จบเท่านี้นะครับมันเหลือเก้านาทีเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ